ใจงามทำอะไรก็สูงส่ง กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่าน พระเถรานุเถระ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่าน เจ้าคณะตำบลบัวค้อ ทุกรูปทุกองค์ที่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ผมชุมพรนนทลือชาหรืออินทรีอีสาน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแขกผู้มีเกียรติที่เคารพมาในวันนี้ ผมขอบคุณเจ้าภาพ คุณพ่อคุณแม่ ที่ ผมรับฉันทานุมัติให้ลำอวยพรหรือส่งดวงวิญญาณ คุณพ่อ สุนทรอินคอนเสิร์ตร้านไส้ผมเนี่ยนะพี่น้อง นะครับเสียอกเสียใจอยู่นะครับต้องขอบคุณทางด้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวค้อคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ชีวิตพ่อมีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพด้วยใจไม่หวั่นไหว กราบวันทาศพพ่อด้วยอะไร น้อมกายใจสำนึกระลึกคุณ พ่อเลี้ยงลูกทุกคนด้วยความรัก ลูกลำบากพ่อโอบเอื้อคอยเกื้อหนุน ลูกคนไหนขัดสนจนเกื้อกูลชี้นำหนุนลูกให้ไปถูกทาง มาบัดนี้พ่อลูกรับดับขันแล้วไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็นต้องหลีกเล่นกลืนน้ำตาสุดจาบัน จึงขอกราบวิงวอนวิงวอนฟ้าเทพพนาเทพวรชนนั้นโปรดมารับคุณพ่อกลับไปด้วยกันอยู่เป็นสุขบนสวรรค์นิรันดร์เทินสาธุ โอ้ชีวิตสังขารคนไม่แน่ เกิดแก่เจ็บตายจากไกลนี้ เกิดมาแล้วก็ต้องตายไว้ชีวี ชั่วหรือดีจนหรือมีก็ จะตาย บุญกรรมมี ชั่วหรือดีก็ ต้องจากกรรมจะพา จากไปให้ห่างเหินเกิดมาแล้วก็ต้องตายไม่มีเกิน วิญญาณเหินลอยละล่องมองไม่ทัน คุณพ่อสุนทรเอ๋ยพ่อสุพจน์เอ๋ย เมื่อในญาติพี่น้องพ่อและแม่มาลงกัน ทั้งลูกหลานหลายคนทรงสักการวันนี้เป็นพิธีสุดท้ายชาปนกิจตุทิศทรงเด้อพ่อเด้อ ลำอะไรรวยตกให้พ่อเจ้า ผู้ไปแล้ว ผู้ไปแล้วบ่ตาวคือ พ่อสุนทรเอ๋ยโลกล้านไหนสะอึน พอได้จากนอกไกลนี่นอพอนอ ลูกหรือหลานทุกคนเป็นห่วงหลายพ่อไก่แล้ว เสียงเซลเซลพากันให้ มาเหลือใจได้ แต่ห่วง ดวงไม่ดวงดวงชะตาพ่อขาดสิ้น พ่อไปแล้ว บ่เต้ามาพ่อไปแล้วบ่เต้ามา พลาคนเอ่ย โอ้ ย โอ้ยน้อง โอ้ยนาง พ่อสุพลเอ๋ยความดีพ่อสั่งไว้สั่งนี้มากเลยหลายน้องพ่อน้องทั้งความดีความงามพ่อสร้างสรรค์เอาไว้ ลูกนั้นมีแต่ให้ มาเหลือใจพ่อไก่ห่างน้องพ่อน้อง พ่อเอ๋ยพ่อหัวใจขาดด่างมางพ่อปันป่าแตกสลายพ่อเอ๋ย สุพลเอ๋ย ไปจนไม่ติงติง อิงติงเห็นภาพถ่ายพ่อทุเลาเดือพ่อเดือ บ่มีเงา สิมาหาลังน้ำตาจนหมดสิ้น ตั้งแต่ก่อนได้ยินเสียงพ่อจ่าเว้า แนวได้ดีพ่อบอกเรา น้องพ่อน้อง บัดนี้ไปแล้วเจ้าบดคงเว้าแล้วพ่อเอ้ยขันบุญนี้เกิดชาติหน้า โลกทุกๆคนหลานทุกๆคนขอเกิดมาเป็นลูกพ่อขอเป็นลูกพ่อเจ้าคือเข้าเจ้าดังเดิม น้ำตา ญาติทุกคน ต้องไหล หยด สวรรค์กำหนดมาแล้วต้องไกลนี้ เกิ ดมาแล้วก็ต้องตายวายชีวี พ่อคนดีจากไปไม่หวนคืน หลับเถิดนะพ่อนะ นะพ่อ หลับเถิดนะพ่อนะ ไม่ ต้องห่วง ดวงวิญญาณพ่อนั้น สู่สวรรค์ ญาติพี่น้องจะทำบุญให้ตามทัน อยู่เป็นสุขบนสวรรค์นิรันดร์เถิด ไปเถิดนะพ่อนะ สู่เมืองฟ้า ไปเป็นเทวดาคุ้มครองมองสดใส ไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นั้นให้สุขใจ แสนอะไรญาติทุกคนเป็นห่วงกัน สวรรค์เอ้ยสวรรค์รอค่อยถาสวรรค์รอค่อยถาบุญพลาให้นำส่ง บังไฟผู้แตกปองปอง ส่งเล่าขึ้น สู่สวรรค์ส่งเล่าขึ้น สู่สวรรค์หันมองทาง โอ้ย โอ้ย น้อ โอ้ย นา กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปะปัง วินัสสันตุ บาปเพราะโทโส บาปเพราะโมโห บาปโบราณกรรม บาปที่ลูกหลานและญาติมิตรมาส่งสการวันนี้ทำสลักผักพลาดประการใด ขอคุณพ่อสุคนจงอโหสิกรรมให้ลูกหลานด้วยเถิด ไม่ว่าต่อหน้าและลับหลัง ขอคุณพ่อจงอโหสิกรรมให้ลูกหลานและญาติมิตรทุกๆคนด้วยเถิด สาธุ สาธุ คุณพ่อเอ๋ย ตกบนทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์เด้อตกบนสุขขอให้สุขยิ่งยิ่ง คุณพ่อคุณแม่คุณเฒ่าคุณแก่ มาทรงสการเมื่อนี้ ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อหลวงเณรเจ้าคณะตำบลของเฮา ทุกลูกทุกองค์